สีนะครับเป็นการในเรื่องตัวนี้นะครับ กับยาวแต่งชุดสวยๆนะครับแต่งชุดสวยสีทองกับชุดมาที่ เซ็ตซีด แต่งไม้สีทอง สีแดง สีแดงม่วง
นั่งเลยลูกนั่งเลยนะครับ รับก่อนน้องปั้นรับก่อน กับงานบุญงานกฐินนะครับ เป็นงานที่ ไม่ได้มีการลงทุนอะไรคุณเจ้านะครับผู้ใหญ่นะครับพระเถระผู้ใหญ่การเดินทางมา รวมนะครับในการทอดกฐินครั้งนี้นะครับ การก็มีนะครับดีใจก็ที่ก็ไม่ทำดีที่นะครับ ท่านมาถวายเลยนะครับทีนี้นางกามีครับนะครับคุณคัดต้นนะครับตุกยาง ก็จอกับอาจารย์ ครับ ให้ตัวจอกุยิตให้ตัวจอกุยิต
ค่ะก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ เรียนท่านนายก อบต.บางขัน ท่านกำนันพล
มันเลยบอกอาจารย์งานที่มันยับเกิน
พอผมเกิดที่นี่ผมเกิดที่นาเมน เกิดที่ชาวว่างตึงเขตอำเภอชะวางกันจางกลางกันมาอยู่ในเขตอำนาจของท่านตรงๆว่าเกิดที่ไหนจะเป็นที่นั่นไม่ได้ความจริงไม่ได้มีอะไรมาครับแต่เพราะว่าใจไม่เถียงครับพอความรักความลุ่งความโลภนี่ มันอยู่ในทุกผู้ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นที่พวกเราเข้ามาในวัดอย่างน้อยๆนะครับเราจิตใจให้มีรถ
ครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณนายกริน กำนันพลบอกว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นรัฐมนตรีคนเดียวนะครับที่ไม่ถูกอภิปรายไว้วางใจ
กับปีหน้ากับคงจะมีพี่น้องเดินทางมามากมายเอาไว้ความดีวันนี้นะครับแต่บอกกันต่อๆไปกันนะครับว่านี่คือ การได้รวมจารึกนะครับการครั้งแรกนะครับว่าเรามีการทอดกฐินสามัคคีนี่คือครั้งแรกเพื่อนจริงๆนะครับครั้งแรกเพื่อนและก็ครั้งแรกกันเราที่มีตับยาวนะครับมานะครับแต่เรื่องพี่น้องจากนาเบนไม่ใช่ครั้งแรกมาโห้ยนะครับนาเบนนะครับต้องขอบคุณนะครับทุกท่านโอกาสนี้กับก็เชิญนาวงนะครับก็เชิญนาวงว่างนะครับแต่เดี๋ยวจานต่างศาสนาพวกนี้ได้เล่นกันนี้ได้นะครับเป็นโค
ชาวบ้านประ ก็ ที่จะสร้าง ศาลาการประเรียน ซึ่งกันนะ
กันไปเยอะๆเผื่อสัก100 บาทไม่ถึง100 บาทติดแต่มันเยอะๆมีตรงชาติตรงด้านหน้าติดแต่ตรงด้านหน้าเนี่ยคือต่างข้าวเราก็ติดป้ายว่านี่ต่างข้าวบัตรส่วนพระน้ำมันใหญ่ จ้างไว้นี่สักแผ่นร่องแผ่น แผ่นการร่องเลยว่าบาทลงทุนเนี่ยช่วยกันหลายค่ายที่ยางแล้วก็ต่างโลกนี่ เลยไม่ลงทุนไม่กล้าลงทุนไม่กล้าทำมันต้องอยู่ที่ชาวบ้านอย่าวันอยู่ถึงตุ่มคิดถึงแกมานู่นมาบ้านอยู่ไหนมาช่วยกันโตมานี่อยู่หน้าถึงใจว่าทำที่เรือนไปได้ตรงไหนตัวหน้า คนไปคนมาเราต้องไปรับที่รถก็คนต้องคนห้าที่คนที่ช่วยได้ยิ้มแย้มยกมือไหว้
นะครับไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบกันนะครับเรารวมสร้างกันเสร็จนะครับ
ได้มาเป็นองค์แสดงทำ มาจากนาเมนนะครับที่มาจากนาเมนนี่ให้มานั่งข้างในนี้นะครับให้มานั่งข้างใน ให้มานั่งข้างในนี้คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องทำตามก็ต้องปฏิบัติตามจึงเรียกว่าเป็นผู้ที่ว่ามีบุญเป็นผู้ดีก็ว่ากันไปนะครับมีตามส่วนดีและก็ส่วนเสียเพราะฉะนั้นสิ่งไรที่ไม่ดีเราจะเอามาใช้สิ่งไรที่อีกหน่อย กับคณะนี้เวลานี้ อาจารย์ชินวรบุญญาเกียรติพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านกำลังเดินมาพบปะกับบรรดาญาติพี่น้องนะครับ ได้มา ครับได้บุญจารย์อาจารย์ได้บุญจารย์ก็ดีเลยครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ ครับครับ ลำเส้นนะจ๊ะลำเส้นครับลำเส้น ก็ไปพามาก็จะต้องไปต้องมาเราเมื่อนั่งนั่นแหละเมื่อฮัดเป็นเลเราจะต้องรับครับอ๋อนี่คนช่วยด้วยสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี นี่มาจากนาเมนนะครับมาจากนาเมน พระกฐินทางนั้นเลยกับทางนั้นเชิญเชิญเชิญครับเชิญเชิญ มากันไล่จานนะครับขอบคุณที่ได้มาได้อยู่ในวัดนะครับ กับทางกับเยอะนะครับเดี๋ยวยังไม่พร้อมดีกับยังไม่พร้อมดีกับก็ไม่พื้ ได้ เราจะได้ถวายพระกฐินวันนี้แน่นอนนะครับเป็นโอกาสที่ ครับ อ้าวครับต่อไปผมเลย สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้วธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อความ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อิเม หิ สักกาเร ตังสังฆังอภิปูชยามิ สักการะเหล่านี้
ชามิ
แม่แกลมแบบลมห้องน้ำ ลมหมู่บ้าน
ทัสสันตา ปาราชาคาจาติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกรรมติมังปะจัง
กติกมาสัสสะทัสมังทินังวารวเสนะปนะ สัมพุทธัสสะ
สะอาดสงบ เดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำวัดเพ็ญญาติและว่าชาวแล้วกับท่านเจ้าคุณพระราชวรปัญญา ก็มาที่นี้ก็ต่อเดี๋ยวนำพี่น้องถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็กล่าวคำกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เทวดาฟ้าดิน บุรพมหากษัตริย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลายเพื่อนผู้เกิดแก่เจ็บตายทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายพร้อมกันพ่อนพี่น้อง ตั้งใจเป็นสมาธิ ต่อไปนี้จะได้กฐินะจีวระทุสัง สังคัสสะ โอโดชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมังสปริวารัง กฐินะทุสัง ปฏิกันหาตุ ปฏิไกตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัตตระถุ อัมมหากัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับผ้ากฐินกับจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
กับต่อไปก็เชิญท่านอาจารย์จินาวรในแต่ถวายผ้า ให้กับพระคุณเจ้า แล้วก็พร้อมบริวารด้วยบริวารก็เชิญน้องคุณก็เชิญน้องเชิญ ตั้งตรงนั้นเลยตั้งตรงนั้นตั้งข้างหลังตั้งข้างหลังตั้งข้างจากตั้งข้างหลังตรงนั้นแต่ทางนั้น เอาเครื่องบริวารด้วยเครื่องบริวารด้วยทั้งหมดนั้นเลยทั้งหมดเครื่องบริวารด้วยเอาเชิญครับเชิญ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 ครับครับอันนี้เป็นบริวารนะเป็นบริวารของกฐินเป็นบริวารของกฐิน ครับครับ เอาออกมาว่าเดี๋ยวก็มาในวันมาทั้งหมดครับอะไรกี่ชิ้นเดียวมา วันนี้เอามาทั้งหมดเอามาทั้งหมดอันนี้เป็นบริวารนะเป็นบริวารเครื่องใจ เป็นผ้ามาทอดกับผ้ามาทอด กับบริวารและสิ่งหลายอย่างมันกับผู้ที่ออกตัวไม่กันแหละกับมีโคมมี
สำนักสงฆ์ควนประ ผู้ประกอบด้วยศรัทธา อุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษา ต้นไตรมาสในอาวาสนี้ และผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ และตกลงในที่ ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของ พระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำกฐิน ธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำถวายอัตถคาถาจารย์ ผู้ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีล สุตาธิคุณมีสติปัญญา สามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้น จึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินธารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
กับ อานิสัง บริวาร ทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้า พิจารณาแล้ว เห็นสมควร แก่พระภิกษุ พิชิตทรัพย์ สุเนนะสักโก เป็น ให้ถูกต้องตาม พุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุ รูปใด ไม่เห็นสมควร เห็นไม่สมควรก็ทักทาง ตามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควร แล้วใช้ จงให้ สัญญาสาธุ ขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
ก่อนที่เราจะได้รับพร จากพระเดชพระคุณเจ้า ต่อเดียวผมต้องขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลาย เป็นพิเศษเพราะวันนี้มาตั้งใจมาทอดทิ้นที่นี่ เพราะท่านเจ้าอาวาสกับพี่ตุล จะไปบอกว่า ให้มาช่วยเป็นประธานทอดทิ้นที่นี่ ตามจริงผมมันติด รับปะที่วัด เพ็ญญาณสิงห์เตาท่านเจ้าคุณพระราชวรยาน วัดบุพาราม มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และผมเนี่ยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ก็เลยเรียนกับท่านเจ้าอาวาสว่า เอาละ วัดควนต่อมาแล้วปีที่แล้วปีนี้น่าจะมาวัดควนประ ก็เลยตั้งภูมิที่บ้านสื่อผ้าสื่อไม้กวาดสื่อไร เพราะตั้งใจจะรวมทำบุญ กับพี่น้องทั้งหลาย ก็พอดีจะกระเปียดนะครับว่ายมาถึงนี้ก็ไกลสักนิด แต่ผมก็คิดแล้วว่าถ้าว่าไม่กินมาจานุวิทมาถึงนี้เดี๋ยวข้าวว่างลวก ก็เต็นไม่ต้องเป็นห่วงผมเป็นผู้แทนรู ก็เลยกินข้าวที่โน่นจะฮิตในใจ เพราะแม่ครัวก็ไม่ยอมก็บอกว่าต้องกินก่อนก็ดับไปแล้ว ก็เลยได้มารวมทอดกับพี่น้องที่นี่ เพราะฉะนั้นต่อเดียวเนี่ยผมจะขอเชิญพี่น้องเป็นพิเศษ เพราะทอดทิ้นปีนี้เนี่ยถูกวัดที่ผมไปเป็นประธานเนี่ย ผมจะเชิญชวนพี่น้องต่อเดียวกล่าวคำถวายเป็นพระราชกุศล เพราะพี่น้องหลายคน ไม่ได้ไปถวายพระราชกุศลที่โรงพยาบาลศิริราช ถ้าพี่น้องแลทีวีจะเห็นเดี๋ยวคณะนู้นเดี๋ยวคณะนี้ ผมเองนี่ก็พาไปไล่คณะ ลังสุดนี่พาคณะลูกเสือ ไปถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทีนี้เมื่อพวกเราไม่ได้ไป แต่เรามาทำบุญสำคัญสิ่งเขาเรียกว่าเป็นการละทาน ก็คือบุญที่ทำเป็นพิเศษในช่วงต่อทิ้น แล้วประกอบด้วยบุคคลไล่ควายจึงจะมารวมเป็นกฐินสามัคคีได้ อย่างน้อยก็มีปีตุนนะมีลูกปีตุนคือตานผู้เปียปากซา สุราเชน เด็กบ้านเราลูกหลานพี่น้อง มีผมมีท่านนายกท่านสจเพิ่งออกกลับไปเดี๋ยวใจ เห็นบอกผมว่าไล่วัด และยังเชิญผมมาที่วัดคลองเสาเนื้อกันแล้วนี่ผมก็ต้องมาเหมือนกันแล้วอีกวัดหนึ่งที่วัดคลองเสาเนื้อ เพราะฉะนั้นจึงจะได้กล่าวนำ ให้พี่น้องได้กล่าวคำถวายพระพร ให้ได้บุญเพิ่มไปเลย เพราะต้องใช้โอกาสพิเศษพันนี้ พี่น้องอยู่ห่างไกล ไร ที่ได้มาทำบุญ ทอดกฐิน ที่วัดควนประในวันนี้ ขอตั้งจิตอธิษฐาน ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอให้พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเกษมสำราญ ทรงมีพลามัยสมบูรณ์ เป็นร่มโพไซ ของประสบกนิกรไทย ตลอดกาลนานเทิน อิมินาบุญญกัมเมนะอุปัชฌา กุณุตตราพรัมมมาราจาอินทราจตุ สัพเพสัตตาสุขีโหนตุบุญญาณิปกตานิเว สุขัง ขิปปังสุลเปเจวะตนุปทานเฉตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมมัง นัสสันตุสัพปตาเยวะยัตตชาโตปเวปเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโกวิริยัมหินา มาราละพันตุโลกาสังกาตุจาวิริเยสุเว พุทธาติปะวะโรนาโถตโมนาโถวรุตตโบ นาโถปัจเจกะพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมมัง เตโสตมานุภาเวนะมโรกะสังละพันตุมา
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยะถามะนีโชติลัง กาเรททันติสปัญญาวาทันโยธาอนุโมทันติไวยาวาจังกา
ตรงนี้แหละอุ้มเข้าไป รุ่นฐานเข้าไปฐานก็ไม่ใจลืมบุญคุณ ไม่มีครับไม่มีมีแต่ปักเดียวของเรานะครับเอาแล้วครับขอจบลงเพียงแค่นี้ต่อไปจะได้ลาพระพรหมกัน ผมก็คือ เอาหลับลาหลับลาปลอมๆกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กับ กาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วการทอดกฐินของวัดควนประ ในวันนี้กับพี่น้องที่มาทำบุญในวันนี้ก็ให้เราโดนบุญด้วยตัวหน้ากัน
วัดนี้ต้องว่าธนาคารนะ คอยพัฒนาการมีกรรมการสัก4 คนนะ ก็เยอะๆแดงๆปลาไม่แดงๆร้อนแดงๆเลยแต่ว่าอยากเราต้องช่วยกันรักษาด้วยเอาใจด้วยนอกจากให้แกจันข้าวแล้วต้องรักษาใจแกด้วย คนเรานี้ต้องรักษาตั้งกายตั้งใจ ก็สำคัญเรื่องเงินบัตรเนี่ยอย่ายืมนะอย่ายืมแต่ไม่มีไปยืมของชาติกันแล้วไปยืมที่พระมิตร อย่ายืมเลยถ้าได้ก็รอ
เล่นป่าดุม ต้องไง ตั้งแต่นานเลย มัน
มันไม่ได้200,000 มันได้299,298
อย่างการกี่บ้านอย่างการกี่บ้านนะทราบเล่น
ลบ300,000ลบ300,000โดยปันหมื่นแสนอย่างเลือด700กับ2
แต่นี่นี่
ในนี้เลือดนะ ในนี้เลือด700นะ
เดี๋ยวแกนี่ก่อนแกนี่ก่อน
แกนั่งอะไรนั่งแก
หรือว่าวันนี้เราตั้งวันนี้700
ไม่ได้เดี๋ยวก็
เลือดเนี่ยนะ
น้ำเพี้ยน
ได้ยศเลยแล้วไม่ได้ไม่ได้จดแบบเราไปฟังกันมาเรียนมา
เลือดแล้ว เลือดตั้ง800นะ
385 บาท
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันต้องว่าเดี๋ยวนะ